ร่วมเจาะเกาะติดโดยดูเม็กซ์ดูโกร ลูกอมฮอล น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดกับดิฉันบุญยิตางามสรรพสินนะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เราได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของอาสาสมัครกู้ภัยในอำเภอหล่มสัก ซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยอาสาเล็กๆนะคะ โดยมีผู้พิการขาใช้การไม่ได้นั่งเป็นวิทยุ แตกต่างกับอาสาสมัครกู้ภัย ที่ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการ แต่คนที่มีหน้าที่ในการสั่งการและก็วางแผน กลับเป็นผู้พิการแขนข้างขวาค่ะมากกว่านั้นก็คือในทีมกู้ภัยนะคะ ยังมีพยาบาลมาเป็นกู้ภัยด้วย ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของคนอาสาหล่มสักกันได้เลยในช่วงเกาะกู้ภัย กับคุณหินชนะชัยแก้วผางค่ะ
ใครจะไปรู้ครับว่ามีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เสียสละตัวเองออกมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย คนคนนี้คือเติมคุณหลักเพชรเธอจะนำเวลาว่างออกมาร่วมกับพี่กบอาสาสมัครกู้ภัยที่ป่วยเป็นโรคโปลิโอขาทั้งสองข้างใช้การไม่ได้จ่าจวงและครอบครัวกู้ภัยพี่โอเล่ที่แขนขวาพิการและเพื่อนอาสาสมัครกู้ภัยอีกหลายชีวิต จากสายตาคนรอบข้างที่มองเข้าไปอาจจะเห็นความแตกต่างของผู้คนในกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยเล็กๆหน่วยนี้แต่คุณรู้ไหมครับว่าพวกเขาทั้งหมดกลับไม่เคยเห็นความแตกต่างซึ่งกันและกันเลย เช้าวันต่อมาทีมงานได้นั่งรถไปกับพี่อุ๋ยเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่เป็นพยาบาลตามปกติ
ในช่วงเวลาเวรของเธอนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเวรเช้าก็จะเป็นเวลา8โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะครับถ้าเป็นเวรบ่ายก็จะเริ่มตั้งแต่4โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเวรดึกก็จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนยัน8โมงเช้านะครับเวลาของเธอก็จะวนเวียนอยู่ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเธอก็สามารถที่จะไปเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยในช่วงที่ เวรเช้านะครับก็คือ8โมงเช้าถึง4โมงเย็นเนี่ยเธอสามารถที่จะใช้เวลา5โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยไปเป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ
4ดีขึ้นแล้วนะลุง แต่ว่าต้องให้น้ำเกลือต่ออีกนิดนึง
พี่อุ๋ยทำหน้าที่ในแผนกฉุกเฉินเราจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเธออยากไปช่วยงานกู้ภัยเพราะหน้าที่ของเธอก็เกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตฉุกเฉินอยู่แล้วซึ่งดูไปแล้วมันเหมือนการนำคำว่าหน้าที่ไปผสมกับคำว่าอาสาสังคมจนเธอกลายเป็นบุคคลสองบทบาท
มี fracture นะเคสนี้ fracture ที่แขน เคสนี้จริงๆติดรถไปกับเขา splint แขนแล้ว แล้วก็ refer อยู่ด้านนอกรออยู่ข้างนอก
อยู่ด้านนอก
แล้ว พี่อาร์ตครับ
พี่อาร์ตครับ เดี๋ยวขอ CBC คุณ ชมพูราศีชัย CBC เดี๋ยวจะดูน้ำเข้าน้ำออกเนาะช่วงนี้ยังอยู่ในระยะช็อก เนาะ
วันนี้เธอเวรเช้าตอนนี้4 โมงเย็นเธอต้องผลัดเปลี่ยนเวรกับเพื่อนพยาบาลก่อนเธอจะขับรถกลับบ้าน
ครับทำไมเราตัดสินใจให้เป็นอาสาทั้งที่เราก็ทำหน้าที่เป็นพยาบาลอยู่แล้วครับพี่
จริงๆงานอาสามันไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นคือทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอาสาคือกู้ภัยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ในความรู้สึกของเราอะงานตรงนี้มันไม่จำเป็นที่เราต้องไปกู้ภัยหรือไปเสี่ยงชีวิตช่วยคนที่บาดเจ็บอุบัติเหตุอย่างเดียวนะคะ
อืม
มันอาจจะมีอย่างอื่นเช่น แจกของช่วยอุทกภัยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยไปดูคนไข้คนเจ็บที่เขาอยู่ที่บ้านที่เขาออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าไปงานอย่างอื่นที่มันเป็นจิตอาสาแจกของช่วยชาวบ้านหรือว่าไปให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อืม
เราไม่ได้ตีความหมายของคำว่าอาสาแค่กู้ภัยอย่างเดียวอะค่ะ
อืมคือเราแยกการทำหน้าที่ยังไงอ่ะพี่เป็นพยาบาลอยู่แล้วแบ่งเวลามันออกมายังไงอะถึงได้มาเป็นอาสาได้เพราะเราก็มีบทบาทหน้าที่เป็นพยาบาลมันก็มากอยู่แล้วเวลาในการทำพยาบาลเราก็รู้ๆกันอยู่
คือคำว่า ไม่รู้นะแต่ในความคิดของตัวเองพยาบาลมันอยู่ในสายเลือดอะ
อืม
คือมันอยู่ตรงไหนมันก็เป็นพยาบาลอะไม่ว่าจะอยู่ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะมันมีความรู้สึกว่าเราต้องช่วยคือเราอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยแม้กระทั่งการให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมันก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่เราจะต้องทำ
<laughs> ครับ อืมแล้ว
เพื่อที่ว่าจะช่วยให้เขาสุขภาพดูแล ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอาสาพี่
อาสาก็คือมันเป็นการทำด้วยความ รู้สึกทำด้วยความทำด้วยใจอ่ะไม่ได้มีสิ่งเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนที่เป็นสิ่งของเราแค่ หรือว่าแม้แต่ทั้งคำว่าขอบคุณที่เราจะได้จากเขาเราก็ไม่ได้หวังตรงนั้นเราแค่ต้องการช่วยแล้วเรารู้สึกดีเรามีความสุขแค่นี้ค่ะ
ความมืดปกคลุมอำเภอหล่มสักอีกรอบทุกชีวิตของอาสาสมัครกู้ภัยหล่มสักต่างออกมาพบหน้ากันและรวมกลุ่มเพื่อเตรียมช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินในค่ำคืนนี้
เห็นความเสียสละของพวกเขาแล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนทำงานเพื่อสังคมจริง ๆ ค่ะ ในตอนหน้านะคะเราจะมาติดตามเรื่องราวของอาสากู้ภัยหล่มสักกันได้อีกนะคะ รับรองได้ว่าคุณจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ